เรามาสู่ขั้นตอนที่สามนะคะขั้นตอนขั้นตอนที่สามของวิธีการทางประวัติศาสตร์เพราะว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเราพูดถึง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรอยุธยาไปแล้วทีนี้มาสู่ขั้นตอนที่สามก็คือการประเมินคุณค่าและตรวจสอบหลักฐาน อันนี้เป็นหัวใจที่หนูจะต้องได้นะคะอันนี้เป็นหัวใจที่หนูจะต้องได้เลยเพราะว่าในตัวชี้วัดระดับชั้นม สอง ตัวนี้คือตัวชี้วัดที่ใช้ประเมินนะคะเกรดนักเรียนซึ่งการประเมินคุณค่าหรือการตรวจสอบหลักฐานนะคะเราจะเรียกเป็นภาษาทางประวัติศาสตร์ว่าการวิพากษ์ นะคะเราเรียกว่าวิพากษ์ไม่เรียกว่าการวิพากษ์โทษทีเราเรียกว่าการเราเรียกว่าการวิพากษ์หลักฐานประวัติศาสตร์นะคะเรียกว่าการวิพากษ์ประวัติศาสตร์ นะคะประเมินคุณค่าและตรวจสอบคุณค่าของหลักฐานเราจะเรียกเป็นภาษาทางประวัติศาสตร์ว่าการวิพากษ์ การวิพากษ์หมายถึงการตรวจสอบความน่าเชื่อถือนะคะ การวิพากษ์หมายถึงการตรวจสอบความน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์นะคะการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะเราจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือการวิพากษ์ภายนอกกับการวิพากษ์ภายในนะคะเราจะแบ่งเป็นการวิพากษ์ภายนอกแล้วก็การวิพากษ์ภายใน การวิพากษ์ภายนอกก็คือการดูว่าหลักฐานนั้นจริง หรือปลอมนะคะเราจะดูว่าหลักฐานนั้นจริงหรือปลอม แต่ถ้าเป็นการวิพากษ์ภายในการวิพากษ์ภายในคือการดูข้อสารสนเทศของหลักฐานชนิดนั้นเพราะฉะนั้นการวิพากษ์ภายในคือการดูว่าหลักฐานนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือนะคะดูว่าหลักฐานนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ แต่โดยปกติเวลาเราประเมินคุณค่าหรือ วิพากษ์หลักฐานนะคะเราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งแยกจากกันไม่ได้โดยส่วนใหญ่ก็จะไปพร้อมๆกันนะคะก็จะทำไปพร้อมๆกันจะไม่มีการแยกว่าอันไหนเป็นการวิพากษ์ภายนอกอันไหนเป็นการวิพากษ์ภายใน ซึ่งในระดับชั้นม สอง ของเราเนี่ยค่ะเราจะเน้นเรื่องของการวิพากษ์ภายในเป็นหลักนะคะเราจะเน้นเรื่องของการวิพากษ์ภายในก็คือการดูข้อข้อสารสนเทศที่มันอยู่ในหลักฐานชนิดนั้นนะคะ ซึ่งข้อสารสนเทศนะคะอย่างที่บอกว่าข้อสารสนเทศคือสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในหลักฐานไม่ว่าจะเป็นภาพวาดตัวอักษรหรือรูปถ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ข้อสารสนเทศโดยส่วนใหญ่มัก ประอาบันทึกไว้เป็นแบบลายลักษณ์อักษรนะคะข้อสารสนเทศโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวครูจะฝึกให้นักเรียนรู้จักการตีความนะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปสู่เรื่องของการประเมินคุณค่าภายนอกหรือภายในอะไรก็แล้วแต่ เรามาดูก่อนว่าเวลานักประวัติศาสตร์ เขาจะเลือกเชื่อหลักฐานนะคะเขาจะเชื่อในหลักฐานชนิดไหนระหว่างหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรองนะคะ โดยปกติเราจะเรียนมาว่าหลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดเพราะว่ามันอยู่ร่วมสมัยถูกไหมคะ อ่าส่วนในขณะที่หลักฐานชั้นรองมันจะผ่านการอ่ารวบรวมหรือชำระมาแล้วนะคะเป็นหลักฐานที่เกิดภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นนักประวัติศาสตร์จริงๆเขาจะเลือกเชื่อหลักฐานทั้งสองชนิดเท่าเท่ากันคือให้น้ำหนักนะคะของหลักฐานทั้งสองชนิดเท่าเท่ากันทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง เพราะอะไรเขาถึงให้ความน่าเชื่อถือมันเท่าเท่ากัน นะคะทำไมเขาถึงให้ความน่าเชื่อถือเท่าเท่ากันเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาเขาประเมินเขาประเมินจากอะไรนักเรียนจะได้รู้ว่าเออทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับหลักฐานทั้งคู่เท่าเท่ากันนะคะ อ่ะมาดูอันแรกนะคะอย่างแรกเลยที่เวลาเขาประเมินคุณค่าของหลักฐานเขาจะดูว่าอายุของหลักฐานนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์หรือไม่นะคะเขาจะดูว่าหลักฐานนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์หรือไม่ ซึ่งเขาจะรู้ได้ไงว่าหลักฐานชนิดนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันอันดับแรกเขาก็จะดูตัวผู้เขียน นะคะ อันดับแรกเขาจะดูตัวผู้เขียนว่าผู้เขียนนั้นนะคะมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากน้อยเพียงใดนะคะผู้เขียนมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากน้อยเพียงใดอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะอย่างเช่นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์การสู้รบระหว่างคนไทยกับคนพม่าในช่วงของกรุงศรีอยุธยานะคะที่เขียนโดยขุนหลวงหาวัดอ่าเนี่ยนะคะที่เขียนโดยขุนหลวงหาวัดขุนหลวงหาวัดก็คือกษัตริย์องค์ที่สามสิบสองของกรุงศรีอยุธยานะคะชื่อเดิมก็คือพระเจ้าอุทุมพร ที่หลังจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแพ้แล้วเขาโดนกวาดต้อนไปเป็นเชลยศึกของพม่านะคะ ซึ่งมีซึ่งเขาอยู่เขาอยู่ร่วมสมัยอยู่แล้วนะคะ กับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี้ก็คือบิดาประวัติศาสตร์ไทยมีอายุอยู่ในช่วงของรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้าของกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวผู้เขียนนะคะหรือผู้บันทึกโดยส่วนใหญ่นักประวัติศาสตร์ก็ต้องให้ความสำคัญกับคำให้การของขุนหลวงหาวัดมากกว่าการเขียนโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดูแค่ตรงนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า นอกจากดูว่าผู้อ่าเขาเรียกอะไรผู้เขียนมีความใกล้ชิดกับหลักฐานมากน้อยเพียงใดแล้วเขาก็ต้องดูว่าผู้เขียนเนี่ย มีสิ่งใดที่แบบ มีทัศนคติหรืออคติต่อเหตุการณ์นั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวนี้เราจะพูดต่อกันอีกทีนึงแต่ ถ้าหลักฐานชนิดนั้นมันไม่ได้ปรากฏตัวผู้เขียนคือไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนเขียนขึ้นอย่างเช่นอ่าพงพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตซึ่งหลวงประเสริฐอักษรนิตไม่ใช่ผู้เขียนถูกไหมคะเป็นผู้ไปพบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเขียนอ่ะทีนี้เราจะดูจากอะไรอ่ะถ้าไม่ดูจากผู้เขียนเราก็ต้องดูจากปีศักราชที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานชนิดนั้นแต่ ปีศักราชมันก็เชื่อถือไม่ได้ถูกไหมเพราะมันอยู่ในหลักฐานชนิดเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยถ้าเขาไม่ระบุตัวผู้เขียนหรือปีศักราชมันดูไม่น่าเชื่อถือหรือมันไม่ได้ระบุปีศักราชให้เราดูอันต่อมาก็คือรูปแบบตัวอักษร หรือรูปแบบภาษาที่ใช้ รูปแบบตัวอักษร หรือภาษาที่ใช้นะคะอย่างเช่นถ้าในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเราจะแทนตัวเองว่ากูแล้วเรียกเพื่อนว่ามึงเป็นเรื่องปกติแต่พอมาในสมัยนี้ปัจจุบันเราจะไม่แทนตัวตัวเองว่ากูหรือมึงนะคะเราจะใช้คำที่สุภาพมากขึ้นหรือตัวอักษรที่ใช้ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับ กรุงสุโขทัยตัวอักษรก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะตัวอักษรมันจะสามารถบ่งบอกช่วงอายุได้นะคะหรืออันต่อมาก็คือการใช้สำนวนโวหารนะคะอย่างเช่นพวกกับกรอนต่างๆเงี้ยค่ะก็จะดูว่าเออมีการใช้ลักษณะสำนวนโวหารเป็นไป โดดเด่นในช่วงไหนแล้วก็อันต่อมานะคะก็จะมีการเทียบเคียง นะคะเทียบเคียงกับหลักฐานทางโบราณคดี เทียบเคียงกับหลักฐาน ทางโบราณคดี อย่างเช่นพวก โบราณสถานเจดีย์วัดหรือตำแหน่งที่ตั้งต่างๆในกรณีที่ถ้าหลักฐานนั้นไม่ได้ระบุตัวผู้เขียนหรือไม่ได้ระบุศักราชนะคะอันนี้คือสิ่งแรกที่นักประวัติศาสตร์จะใช้ในการประเมินคุณค่าของหลักฐานนะคะ อันต่อมานะคะ นักประวัติศาสตร์จะประเมินสภาพแวดล้อมที่หลักฐานถูกสร้างหรือถูกเขียนขึ้นนะคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชนิดนั้นมีต้นกำเนิดนะคะขึ้นที่ใดนะคะและสืบทอดกันมาอย่างไร นอกจากว่าหลักฐานนั้นมีแหล่งกำเนิดหรือมีต้นกำเนิดจากที่ไหนแล้วนะคะเขาจะดูว่าหลักฐานนั้นมีการเคลื่อนย้ายหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างเช่น อ่ะหนังสือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะคะ ส่วนใหญ่เราจะต้องพบในพระนครก็คือกรุงศรีอยุธยานะคะแต่ถ้าเราไปพบที่อื่นเราอาจจะวินิจฉัยว่ามันมีการปลอมแปลงได้หรืออย่างเช่นนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะในจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าเราเรียนหลักฐานทางประวัติศาสตร์เราจะเจอว่านครศรีธรรมราชเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัยมาก่อนเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอจารึก เกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัยที่นครศรีธรรมราชได้อันนี้น่าเชื่อถือแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอจารึกศรีวิชัยที่จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เราต้องพิจารณาว่าหลักฐานนั้นมีการเคลื่อนย้ายไหมถ้ามันไม่เราสืบไปแล้วว่ามันไม่เจอว่ามีการเคลื่อนย้ายก็แสดงว่าหลักฐานนั้นเป็นของปลอมหรือไม่น่าเชื่อถือนะคะ อันต่อมาก็จะดูตัวผู้สร้างหรือผู้เขียนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะดูว่าผู้สร้างหรือผู้เขียนมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากน้อยเพียงไหนนะคะแต่เราจะดูว่าทัศนคติหรือจุดประสงค์นะคะดูทัศนคติหรือจุดประสงค์ ของผู้เขียนหรือผู้สร้างมีขึ้นเพื่ออะไร อย่างเช่นพงศาวดารผู้เขียนก็จะมีเขียนก็จะสร้างขึ้นเพื่ออะไรคะกล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์และคนที่เขียนโดยคนที่ให้เขียนโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะมีการโน้มเอียงไปหาตัวของพระมหากษัตริย์ได้เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันก็อาจจะน้อยลงได้นะคะ หรืออาเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าอุทุมพรที่บอกเล่าเรื่องราวการเสียกรุงศรีอยุธยานะคะอย่างที่บอกว่าพระเจ้าอุทุมพรน่าเชื่อถือเพราะว่าพระองค์อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์แต่อย่าลืมว่าเจตนาของพระองค์มีขึ้นเพื่ออะไรถูกไหมคะเนื่องจากว่าพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเป็นคนกรุงศรีอยุธยาแล้วโดนจับไปเป็นเชลยศึกของพม่าเพราะฉะนั้นทัศนคติที่พระองค์มีต่อพม่าก็อาจจะเป็นไปในแง่ลบก็ได้หรือ พระองค์ต้องการบอกเล่าเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยาในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเราก็ต้องใช้หลักฐานตัวอื่นเป็นตัวตรวจสอบนะคะ อ่ะ หรืออ่าอย่างบันทึกของพระยาโกษาปานนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความงดงามหรือพระปรางของวัดเชิงท่าอันนี้เราก็จะได้เห็นว่าโกษาปานมีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการเผยแผ่ลักษณะเผยแพร่เกี่ยวกับลักษณะของ พระปรางหรือวัดเชิงท่านั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพระปรางของวัดเชิงท่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาจริงๆแล้วมันมีแบบเป็นแบบไหนก่อนที่กรุงพม่าจะเผากรุงศรีอยุธยานะคะ อันนี้จุดมุ่งหมายเราเล่าไปแล้วเนาะอันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้ว อ่า อีกอันนึงถ้าจุดมุ่งหมายที่เราต้องระวังที่สุดก็คือจดหมายเหตุชาวต่างชาติคือชาวต่างชาติเขาจะบันทึกเรื่องราวที่เขามองเห็นก็จริงแต่ว่าชาวต่างชาติก็มีทัศนคติที่แตกต่างมีค่านิยมมีความเชื่อที่แตกต่างจากคนไทยเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เขาเขียนก็จะดูโจมตีคนไทยมากเกินไปอย่างเช่นชาวต่างชาติชอบเล่าว่าคนไทยเป็นพวกขี้เกียจอ่ะตื่นกลัวอะไรง่ายแต่ก็อ่าเขาเรียกอะไรเป็นคนฉลาดแต่เป็นคนขี้เบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคนไทยชอบขายตัวเป็นทาสอะไรก็แล้วแต่อันนี้เขามองในมุมของชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นในอีกมุมนึงเราอาจจะไม่ได้ชอบขายตัวเป็นทาสก็ได้แต่เราไม่มีอ่าแต่ว่าคนไทยในสมัยนั้นเนี่ยเอ่อต้องการการคุ้มครองเพราะถ้าไม่มีคนคุ้มครองไม่มีขุนนางคุ้มครองเขาก็จะไม่สามารถขึ้นศาลหรือได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆที่ทางราชการจัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าต่อไปรูปเดิมของหลักฐานรูปเดิมของหลักฐานหมายความว่าหลักฐานชนิดนั้นนะคะผ่านการคัดลอกก๊อปปี้มาหรือเปล่านะคะหลักฐานชนิดนั้นผ่านการคัดลอกก๊อปปี้มาหรือเปล่าถ้าหลักฐานชนิดนั้นผ่านการคัดลอกหรือก๊อปปี้มาโอกาสที่มันจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ก็มีสูง อย่างเช่นพระราชพงศาวดารต่างๆเพราะว่าพระราชพงศาวดารทุกฉบับมันก็ไม่ได้มาจากของจริงทั้งหมดเพราะของจริงจริงๆมันเป็นใบลานถูกไหมคะ แล้วก็เอามาชำระตรวจสอบโดยอ่าอย่างเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาค่ะตรวจสอบโดยคนกรุงรัตนโกสินทร์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เขาก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรือคำศัพท์บางคำเขาก็ไม่รู้จักเพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนของหลักฐานมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนเรียนไปนักเรียนจะรู้เลยว่าหลักฐานทุกชนิดของทางประวัติศาสตร์ไม่สามารถเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆแล้วมันไม่สามารถเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเพียงแค่บอกเล่าเหตุการณ์แล้วเราต้องใช้ความระมัดระวังในการประเมินคุณค่านะคะ อ่าทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นการวิพากษ์ภายในนะคะการวิพากษ์ภายในง่ายๆเลยมันก็จะไปอยู่ในขั้นตอนที่สี่ก็คือการตีความหลักฐานนะคะการวิพากษ์ภายในก็คือการตีความหลักฐาน ง่ายๆมันเพราะมันจะควบคู่กันเพราะการวิพากษ์ภายในคือการตรวจสอบตัวอักษรหรือข้อสารสนเทศที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานชนิดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่าการตีความก็ได้นะคะซึ่งการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆแล้ว อันนี้แป๊บนึงนะคะ อ่ะการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆแล้วนะคะ เอ่อเขาก็จะดูว่าเนื้อหาหรือจุดมุ่งหมายเหมือนที่พูดไปตอนหน้าข้างบนนะคะว่านักประวัติศาสตร์หรือผู้บันทึกมี เอ่อมีจุดประสงค์หรือมีความมุ่งหมายอย่างไรในการสร้างแต่พอมาเป็นนักเรียนระดับชั้นม สอง การตีความหลักฐานในที่นี้คือการแยก ว่าหลักฐานไหนเป็นความจริงแล้วหลักฐานไหนเป็นข้อเท็จจริงนะคะคือการแยกว่าหลักฐานไหนเป็นความจริง และหลักฐานชนิดไหน เป็นข้อเท็จจริง อันนี้คือต้องเป็นหลักฐานที่เป็นตัวอักษรนะคะเราจะมาดูว่าหลักฐานไหนเป็นความจริงหรือหลักฐานชนิดไหนเป็นข้อเท็จจริง มันอยู่ในข้อสารสนเทศเดี๋ยวนักเรียนงงเอาอยู่ในข้อสารสนเทศก็ได้ ซึ่งความจริงนะคะในทางประวัติศาสตร์นะคะความจริงในทางประวัติศาสตร์คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะความจริงคือสิ่งที่เกิดจริงๆได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะแล้วหลักฐานทุกฉบับทุกเอกสารบอกเหมือนกันนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมาแล้ว อย่างเช่นกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่านะคะสองครั้งโอเคอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่ากรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้แก่พม่าอันนี้คือความจริง แต่สองครั้งอาจจะเป็นข้อเท็จจริงนะคะทำไมสองครั้งถึงกลายเป็นข้อเท็จจริงเพราะว่าข้อเท็จจริงมันจะจริงหรือเท็จก็ได้นะคะ ข้อเท็จจริงหมายความว่าหลักฐานนั้นจะจริง หรือเท็จก็ได้ จนกว่าจะมีหลักฐานชนิดใหม่มายืนยันหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพราะว่าอย่างเช่นกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่า อันเนี้ยเราเรียนมาแล้วหลักฐานทุกฉบับไม่ว่าของไทยของพม่าของชาวต่างชาติก็บอกเหมือนกันว่ากรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่า แต่จำนวนครั้งจะไม่เท่ากันในไทยเนี่ยบอกว่าสองแต่พม่าเนี่ยบอกว่าสาม อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าของใครจะจริงหรือเท็จเพราะฉะนั้นการเสียกรุงเนี่ยจำนวนการเสียกรุงมันเลยกลายเป็นข้อเท็จจริง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความจริงก็คือว่า พระบาท พระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา อันนี้คือความจริงเพราะหลักฐานทุกฉบับเล่าเหมือนกันนะคะแต่ประวัติความเป็นมาของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองกลายเป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าหลักฐานแต่ละฉบับเล่าไม่เหมือนกัน หรือเอาเคสง่ายๆเลยก็ได้ตอนนี้กรณีวิวาทระหว่างปุ๋มปนัดดากับปรินาถูกไหมคะโอเคปุ๋มปนัดดากับปรินาเขามีข้อขัดแย้งทะเลาะวิวาทกันอันนี้เป็นเรื่องจริง อ่าแต่ใครผิดหรือถูกอันนี้เป็นข้อเท็จจริง นะคะเราจะมายินบอกว่าคนนี้ถูกหรือคนนี้ผิดก็ไม่ได้เพราะว่ามุมมองของแต่ละคนหรือหลักฐานที่ใช้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ทันเนาะ โอเคนะคะ อ่าต่อไปพอเลยขั้นตีความหลักฐานไปแล้วนะคะ มาสู่ขั้นการวิเคราะห์และสังเคราะห์นะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ขั้นวิเคราะห์และสังเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์มันก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่สี่นะคะขั้นวิเคราะห์และสังเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็อยู่ในขั้นตอนที่สี่ คือในขั้นตอนแรกเราต้องดูก่อนว่าหลักฐานนั้นจริงอ่าเป็นความจริงหรือเป็นข้อเท็จจริง เมื่อเราดูแล้วว่าหลักฐานนั้นเป็นความจริงหรือเป็นข้อเท็จจริงรู้ว่าจุดมุ่งหมายในการนำเสนอเป็นอย่างไรแล้วนะคะเราก็มาวิเคราะห์วิเคราะห์คือการหาสาเหตุนะคะ วิเคราะห์คือการหาสาเหตุ ว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะความรู้สึกนึกคิดของแต่ของผู้เขียนหรือผู้อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างไร ภูมิศาสตร์ในสมัยนั้นเป็นอย่างไรการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมศาสนาเป็นอย่างไรก็คือหาสาเหตุแล้วมาดูว่าผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นทันทีหรือไม่นะคะ มาดูว่าผลลัพธ์หลังเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์หลังเหตุการณ์นะคะหลังเกิดขึ้นหรือหลังเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนี่คือการวิเคราะห์อย่างเช่นตัวอย่าง เดี๋ยวนะครูจะหาวิเคราะห์ให้ อ่ะอันนี้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในภาคเหนือของช่วงสมัยพญามังรายพญามังรายคือผู้ก่อตั้ง เมืองเชียงใหม่นะคะได้เล่าว่าพญามังรายได้สร้างเมืองเชียงใหม่หรือนุพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ให้เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า และได้ขยายอำนาจไปไกลจนถึงเชียงตุงเชียงรุ้งและสิบสองปันนา พร้อมกับกวาดต้อนผู้คนให้มาเป็นพลเมืองในเชียงใหม่เป็นจำนวนมากนะคะ อ่าดูข้อความแรกก่อนอันนี้เราถ้าเวลาเราวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์ว่าใครคือผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ แล้วสร้างขึ้นเพื่ออะไรนะคะ และหลังสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาทำไมเชียงใหม่ถึงเจริญขึ้นได้อันนี้คือการวิเคราะห์ และถ้านักเรียนดูว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชนิดนี้อันไหนคือความจริงอันไหนคือข้อเท็จจริงอันดับแรกนักเรียนดูเลยผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ก็คือพญามังรายอันนี้เป็นความจริงเพราะว่าหลักฐานทุกฉบับเล่าเหมือนกัน แต่ว่าการขยายอำนาจไปไกลจนถึงเชียงตุงเชียงรุ้งและสิบสองปันนา เป็นข้อเท็จจริงเพราะว่าเมื่อก่อนอาณาเขตในสมัยก่อนมันไม่ได้มีการปักปันเขตแดนที่แน่นอนหรือชัดเจนเพราะฉะนั้นมันอาจมีความคลาดเคลื่อนกับข้อความที่ปรากฏได้นั่นเองนะคะ อ่านี่คือการวิเคราะห์เนาะ อ่าพอเป็นการสังเคราะห์นะคะการสังเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์การสังเคราะห์คือการอธิบายคำตอบนะคะ การสังเคราะห์หมายถึงการอธิบาย คำตอบ นะคะหรือการเชื่อมโยงเรื่องราว นะคะการสังเคราะห์หมายถึงการอธิบายคำตอบหรือการเชื่อมโยงเรื่องราวอย่างเช่นนะคะ การบอกเล่าว่าเชียงใหม่นะคะมีชัยภูมิที่ดีนะคะแล้วก็เป็นการย้ายเมืองหลวงมาจากเมืองเวียงกุมกามอันนี้ก็เชื่อมโยงตั้งแต่เรื่องของภูมิศาสตร์ของเชียงใหม่ว่าภูมิศาสตร์ของเชียงใหม่ในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรนะคะและเมืองเวียงกุมกามเนี่ยในอดีตทำไมถึงต้องย้ายนะคะก็อาจจะบอกก็รอจะวิเคราะห์ได้ว่าโอเคเมืองเวียงกุมกามเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมบ่อยๆก็เลยจำเป็นต้องย้ายกรุงมาอันนี้พอเราหาคำตอบได้แล้วเอาคำตอบนั้นมาอธิบายมันคือการสังเคราะห์หรือการเชื่อมโยงข้อมูลนั่นเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเรียบเรียงแล้วก็การนำเสนอนะคะให้เป็นความรู้ใหม่ทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดจากการวิเคราะห์หรือการตีความของเราเองซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะนักเรียนระดับชั้นม.ต้นเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันจะอยู่ในระดับชั้นม.ปลายหลักๆของนักเรียนระดับชั้นม.ต้นก็คือจะเป็นเรื่องของการตีความว่าตีความข้อสารสนเทศว่าความอ่าข้อความไหนเป็นความจริงข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริงโอเควันนี้จบ